สวัสดีมากครับพบกับ Mix ใน in the MIX นะครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับตุ้ยนุ้ยนะครับนะตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน
สวัสดี
Saemaeul นะครับผมรอคิวตั้งแต่บ่ายสองนะครับตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะครับผมนะรอทั้งหมดเจ็ดคิวเนอะเราจองโต๊ะสำหรับห้าคนไว้นะครับโต๊ะ คิว บี นะครับ
ใช่
นะก็คือต้องมาจองหน้าร้านเป็น waiting list เนอะจริงๆเขาจะมีระบบให้จองออนไลน์แหละแต่ก็คือออนไลน์มันเต็มแล้วนะครับก็เลยต้องมาเสี่ยงดวงหน้าร้านเอานะครับผม เออรอนานมากและคนเยอะมากมหาศาลดูคน มีผู้คนอยู่มากมาย นะ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงครับรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย ในที่สุดเราก็ได้คิวแล้ว ทุกคนเราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับผมนะนี่ก็คือเมนูของเขานะครับ แล้วก็เราก็จะสั่งแต่พวกที่เป็น signature นะที่คนสั่งเยอะๆกันนะนะ spicy sauce นะครับเป็นยองทังพูโกกินะครับผมเป็นหมูสไลด์รสเผ็ด เนาะแล้วก็มีมันชิงซังซัมยักซอง นะออกเสียงยากมากสามชั้นแล้วก็มีเอ่อเป็นหมูหมักซีอิ๊วใช่ไหมซี่โครงหมูหมักเนาะซี่โครงหมูหมักแล้วก็สั่งคอหมู คอหมูแล้วก็สันคอหมูนะครับ นะ สันคอหมู แล้วก็ ที่ไม่ได้เป็นปิ้งย่างนะครับเป็นจานแยกนะครับเราก็สั่งเป็นกิมจิเจ็ดนาทีนะครับผม กิมจิเจ็ดนาทีแล้วก็ จับแชร์นะ แล้วก็เป็นไข่ตุ๋นชีสอยู่ไหนว่าไข่ตุ๋นชีส นี่แล้วก็เป็นไข่ตุ๋นชีสนะฮะชีสทะลักแบบนี้นะฮะ นะแล้วก็ร้านนี้นะก็จะเป็นร้านปิ้งย่างที่ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผมนะก็เดี๋ยวลองเอ่อชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือเครื่องเคียงที่เราจะได้นะครับผมนะมีผักแล้วก็มีนี่สลัด แล้วก็มีต่างๆนานานะผักดองกิมจิเนาะมันบด ผักอะไรไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลย นะแล้วก็น้ำจิ้มนะครับกระเทียมและนี่ก็คือน้ำจิ้มของเราอันนี้เรียกว่าน้ำจิ้มอะไรจำไม่ได้แล้ว นั่งรอเตาและหมูอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ไหนๆเครื่องเคียงก็มาแล้วครับลองเครื่องเคียงก่อนนะครับผม กิมจิ กิมจิ ต้องผ่านนะ ถ้าเกิดไม่ผ่านแปลว่าไม่เลิศ อืม กิมจิอร่อยเปรี้ยวไม่มากนะครับแล้วก็มีความเผ็ดกำลังดีครับ เฮ้ยกิมจิดี ก็คือต้องผ่านแล้วล่ะ กิมจิดีมาก แล้วก็ไปขอลองสลัด
ผักที่เติมได้ไหมเนี่ยหรือเสียตังค์
น่าได้นะ เพราะผักเขาให้มาน้อย
ใช่ไหม
น่าจะให้ได้ น่าเพิ่มได้ สลัดก็อร่อยอ่ะ สลัดคือดี สลัดมันเหมือนเป็น เออ งาบดอะ ไม่รู้ว่างาหรือเปล่านะ หรือถั่วบดเนี่ยแหละ แล้วมันอยู่กับน้ำสลัด แล้วมันก็จะเกาะให้ texture ดีมากเลย นี่เครื่องเคียงนะ เนี่ย ให้ดูเนี่ยมันจะเป็น มีน้ำตาลน้ำตาลเกาะอยู่เห็นไหม เหมือนเป็นถั่วบดอะ แต่เปิดเพลงดังมากเลยอะ ต่อไปนี้ผักอะไรอะ ผักบุ้งหรือเปล่า หน้าตาเหมือนผักบุ้งนะฮะ อู้ อารมณ์ผักบุ้งต้ม เตามาลงแล้ว เป็นเตาถ่านเลยนะครับ ทุกคน มันมีซุปสาหร่ายให้ด้วย นี่นี่ซุปสาหร่าย เอาเอาให้ดูยังไงดีอะ นี่ซุปสาหร่ายนะฮะ นะ ไหนชิมซิชอบซุปสาหร่ายเกาหลีมาก ตั้งแต่ดูเรื่องอะไรนะ ดูเรื่อง Full House ใช่ไหม เขาบอกต้องกินซุปสาหร่ายในวันเกิด เอ้ย ไม่ใช่ดิ เรื่อง Autumn in My Heart อืม ก็เป็นซุปสาหร่ายมาตรฐานนะฮะ ของเกาหลี แต่รู้สึกว่าเจือจางไปนิดนึง แต่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ พวกซุปและเครื่องเคียงนี่ขอเพิ่มได้หรือเปล่าครับ ได้ใช่ไหม ซุปและเครื่องเคียงขอเพิ่มได้นะครับ ทุกคนหมูมาแล้ว นี่คอหมูนะฮะ แล้วก็หมูสไลด์ซอสพริกนะครับ
ที่มาพอดีตอนของเรามีเลยอ่ะ
นี่แล้วก็มีสันคอ แล้วก็สามชั้นนะครับ พี่พนักงานก็จะย่างให้เรานะครับผมนะ เราก็นั่งกินชิวๆไปเลย
แล้วคุณพี่ทำสำเร็จนะคุณพี่เราก็ได้เราก็นั่งสบาย
อ่า และนี่ก็คือไข่ตุ๋นชีส ว้าว ไข่ตุ๋นชีสของเรานะฮะ
เดี๋ยวเปิดนะครับ เปิดนะครับ
นี่คือกิมจิเจ็ดนาที ถึงเจ็ดนาทียังวะ
มัน
<laughs>
มันชื่อกิมจิเจ็ดนาทีเหรอ
ใช่
ทำไมถึงชื่อนั้น
ไม่รู้ว่าทำไมถึงชื่อนี้เหมือนกัน
ใครมารอนานสุดในนี้
ใครล่ะ
มาจองตั้งแต่บ่ายสองสุดยอดอ่ะ ใครยาวสุดชนะ
โอ้ และนี่ก็คือไข่ตุ๋นชีสของเรานะครับ ชีสยืดมาก ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบชอบกินชีสเท่าไหร่นะ รำคาญความยืดของมัน อืม มันก็คือไข่ตุ๋นที่มีชีสข้างบน นี่คือจับแชของเรานะครับ แต่วุ้นเส้นเขาเส้นเล็กอะ แล้วในจานจับแชก็จะมีแบบแครอทถั่วลันเตาอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ถั่วลันเตาดิเขาเป็นอะไร bell pepper ใช่ปะ
ใช่ครับ
พริกหยวกเนาะแล้วก็เห็ดหูหนูงา ก็เป็นจับแชที่มีรสชาติ
กลิ่นงาแรงอยู่นะ
แต่เส้นวุ้นเส้นมันเส้นเล็กอะ
ปกติมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันต้องเส้นหนากว่านี้ จับแชก็โอเคกินได้ หมูย่างซอสพริกของเราได้แล้ว นี่
มันต้องกินกับซอสอะไรมั่งอ่ะ
นี่นะฮะ มันมันหมักซอสอยู่แล้วอันเนี้ย
แล้วแล้วแล้วเรากินกับอะไรอีกหมายถึงว่า
กินกับผักไง
ก็คือใส่ผักกินจบเลยเหรอ
ใช่
ไอ้พวกเนี้ยกำจงกิมจิอ่ะ
มาใส่เพิ่มก็ว่าก็ใส่ไปเอง
กลิ่นซอสหอมนะครับ กลิ่นซอสหอมแล้วก็มีความเผ็ดเพราะมันคือซอสเผ็ด
อร่อย
อร่อยหอมกินอีกคำหนึ่ง มันเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์มากเลยอะ กลิ่นพริกเนี่ยอร่อย ดี ยังหอมกลิ่นพริกอยู่เลยนะครับที่จมูก มันเป็นกลิ่นพริกผสมแบบย่างๆอ่ะ
สาหร่าย
และนี่ก็คือกิมจิเจ็ดนาทีนะครับผมนะมันจะเป็นกิมจิยาวๆอ่ะแล้วเขาก็มาตัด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 ในหม้อนะครับ มันก็คือซุปกิมจิใส่เต้าหู้ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับ เหมือนมีกุ้งแห้งด้วย
ผักน้อยมาก น้อยจนน่ากลัว
อร่อยอร่อยเออย่างเองไหม เดี๋ยวรอรีวิวตอนท้ายให้ฟังนะฮะ ฮะคอหมูลงอีกแล้ว เป็นยังไงกันบ้างฮะ
อร่อยครับ
คอหมูได้แล้วนะฮะ น้ำจิ้มมันเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
ซัมจังเออใช่มันคือน้ำจิ้มซัมจังนะฮะซัมจัง คอหมูแอบ ออกเหนียวนิด
นึกว่าไอ้นี่เปล่านึกว่าขออะไรเพิ่ม
ๆไม่ค่อยกรุบๆนะฮะ ไม่ค่อยกรุบๆเท่าไหร่นะครับผมนะจะมีความ เหนียวเหนียวมากกว่า สามชั้นก็สุกแล้วนะฮะสาม ชั้น
King Power น้ำ
อืม
อืม
สามชั้นคือนุ่มมากนะฮะสามชั้นนุ่มมากเพราะว่ามันติดมันอะเนาะ โอเคเลย
เดี๋ยวข้ากินก่อนเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
อืม สามชั้นคือดี ดีเลย ดีจริงๆสามชั้นคือดีกินเร็วๆอย่ามัวเล่นโทรศัพท์ จริงมีเขามีน้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่งนะแดงๆ น้ำจิ้มแดงๆก็หวานๆหน่อย
ไม่
ไหนลองกินน้ำจิ้มแดงๆดูสิ
กูผักมากินเนี่ย
อ๋อ
ผักเขาไม่ให้เติมแล้วอ่ะ อืม
น้ำจิ้มซัมจังอร่อยกว่านะ แต่ซัมจังที่เนี่ยมันเป็นซัมจังแบบไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มนะครับเป็นซัมจังก็คือซี่โครงหมักนะฮะ
อืมกระสามชั้นดีจริง
น่ากินมาก ซี่โครงหมักก็จะเป็นแบบหมูหมักเหมือนแบบหมูย่างบ้านเรา
โหยหาความรักความเมตตา
อันนี้ต้องจิ้มอะไร
ที่เหมือนเดิมไหม
ไม่ได้นุ่มนะครับเหนียว
อ๋อ
เป็นซี่โครงหมักที่เหนียวนะครับถ้าเกิด ที่เคยกินนะที่เคยกินจะจะนุ่มกว่านี้เพราะมันหมักมาแล้วมันจะนุ่มไปเลย
ไม่เหนียว ไม่เหนียวนะ
เหนียว เหนียวอย่างงี้ข้างกำลังเหนียว
กินเหนียวแล้วเหรอ
อันนี้ซอสอร่อย
แต่อันนี้ก็คือซอสที่หมักเนี่ยจะไม่หวานเกินไปนะครับผมนะแล้วก็มีรสพริกไทยด้วย
ไม่กินพริกสดแต่มันขอไม่ได้ตอนนี้
จะถามว่าโดยรวมโอเคไหมโอเค
เราต้องเตือนขออะไรไม่ได้เลย
หมูสามชั้นอร่อยสุด
อร่อยคนละแบบ คือสันคอนะครับผมนะสุกสักทีนะฮะ
สังคอต้องจิ้มอ่ะ เอาจริงๆชอบอันที่ยังไม่หมักแบบนี้อร่อยกว่าเออเออเออมีแค่เกลือพริกไทย
อืมอร่อย
ชอบแบบนี้มากกว่า
จะแบบเพลนๆอร่อยดี
อืม
ก็คือสันคอทั่วไปนะฮะ มีความไม่แข็งไม่เหนียวมากนะครับ
โอ้นี่เราไม่ชอบมันมีกลิ่นอ่ะ
ด้วยความที่สันคอเนี่ยมันจะติดมันใช่ไหม
กลิ่นแบบแรงมากเลยอ่ะ
มันก็จะ
เวลาไปเกาหลีก็จะบอกว่า
นุ่มๆ
ไม่เอาใบนี้ no this one
หมดแล้วทุกอย่างนะครับที่เราสั่งในวันนี้นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนอะว่าเป็นยังไงนะครับนะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ไม่
อืม
ไปเกาหลีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ทานเสร็จแล้วนะครับผมกำลังออกจากร้านนะครับ มาเดี๋ยวจะมา รีวิวแบบ briefly เลยนะฮะ นะ โอเค เราจะเริ่มรีวิวนะฮะจากการเริ่มต้นก็คือการจองคิวนะครับผมการจองคิวก็ดีนะก็คือ เอ่อปกติเขาให้จองออนไลน์ใช่ไหมก็จองในแอปได้เลยเนาะใน ไลน์ ของเขาก็จองได้เลยแล้วถ้าเกิด แต่ตอนนี้คือจอคือคิวอ่ะมันเต็มนะก็คือไม่สามารถจองผ่าน ไลน์ ได้ก็คือต้องมาเอาคิวกระดาษหน้าร้าน และคิวกระดาษเนี่ยถ้าเกิดใครอยู่อ่ะก็คือได้ถ้าเกิดมีคิวที่ออนไลน์เขายกเลิกอ่ะเราก็จะเป็น waiting list ไงเราก็จะได้เข้าไปนะครับนะอันนี้รอตั้งแต่บ่ายสอง ยัน กี่โมงอ่ะหกโมงได้นะครับหกโมงเย็นห้าโมงเย็นหกผมว่าห้าโมงครึ่งหกโมงเย็นเนี่ยเพิ่งจะได้เข้าหกโมงเย็นเพิ่งจะได้เข้านะ เออ บรรยากาศในร้านนะครับผมนะสะอาดสะอ้านดีนะครับ แล้วก็ เพลงเปิดเสียงดังมากดังไปไหนไม่รู้นะครับไม่รู้จะเปิดทำไมดังๆนะครับหนวกหูมากนะครับแล้วก็ เอ่อเรื่องเครื่องดูดควันอะไรเงี้ยโอเคนะครับไม่มีควันขโมงนะครับผมนะแม้ว่าจะมีกลิ่นนะครับปกติเป็นคนไม่ชอบกินปิ้งย่างเท่าไหร่เพราะว่ามันเหม็นนะครับมันเหม็นหัวเหม็นตัวนะครับแล้วก็เอ่อ อะไรอ่ะมันเสียเวลาในการปิ้งเออขี้เกียจปิ้งเองอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีบริการปิ้งให้นะครับนะอ่าอันนี้พูดถึงบรรยากาศในร้านก่อนนะ ต่อไปก็คือเรื่อง service นะครับเรื่อง service เนี่ย เรื่อง service เนี่ยก็โอเคพนักงาน service ดีนะครับมาปิ้งให้นะครับแม้ว่า เอ่อ การปิ้งจะไม่ได้แบบว่าใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมินะใช้มืออังเอาเนอะไม่เหมือนร้านอื่นนะบางร้านที่เขาจะต้องใช้อุณหภูมิให้มันดูเวอร์ๆนะครับผมนะแต่อันนี้ใช้มืออังเอาแล้วก็ปิ้งๆและด้วยความที่คนมันเยอะและพนักงานอ่ะเขาน้อยนะครับ พนักงานเขาแบบไม่ได้จ้างมาเต็มแบบ full steam ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ละมั้งนะก็เลยทำให้การปิ้งช้ามากและกว่าจะสุกแต่ละอย่างช้ามากขนาดเราสั่งจานแบบจานอื่นด้วยที่ไม่ใช่จานปิ้งย่างนะครับ <laughs> อะไรกันเนี่ย <laughs> นะที่เรา
ไม่
เข้าไมค์ออกกล้องครับ
<laughs> นะแล้วก็แม้แม้ว่าเราจะสั่งจานอื่นมากินด้วยแล้วนะทั้งไข่ตุ๋นจับแชร์อะไรเงี้ยก็ยังปิ้งไม่ทันอยู่ดีนะครับรู้สึกขัดตอนรู้สึกแบบต้องมานั่งรอปิ้งคือแบบไม่ใช่เรื่องอะกิฟ
ขาดตอนมากครับ
อาจจะ
<laughs> นะ
อาจจะเพราะว่าแบบเหมือนลูกค้าเยอะ
เยอะ
แล้ว
เออลูกค้า
มากแต่เยอะ
ก็
เยอะ
จริง
แล้วจำแล้วมันไม่พอดีกับจำนวนของพนักงานที่บริการ
พนักงาน
อ่าใช่แต่แต่ร้านอื่นที่บางเออร้านอื่นที่เคยไปกินมาก็คือเขาก็จะมีแบบหม้อชาบูเล็กๆเนี่ยให้เรากินเล่นๆระหว่างรอปิ้งย่างอะไรเงี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวก่อนขอพูดเรื่องอะไรอีกนะแต่อันนี้ก็พูดพูดเรื่อง service อยู่นะ
อ๋อ
<laughs> โอเคแล้วก็ service ก็โอเคบริการดีแต่แค่พนักงานไม่พอนั่นแหละแล้วก็
บริการดีนะ มาเออมารยาทดีสุภาพทุกคนเลย
ใช่นะแต่สงสารพนักงานเอาจริงสงสารพนักงานเหนื่อยพูดเลยว่า
อืม
ใช่
เหนื่อยนะ
อืม
แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องอาหารนะฮะ เริ่มแรกก่อนเลยเอาจานนอกก่อนฮะจานจับแชร์นะครับจับแชร์อีกร้านหนึ่งนะฮะเป็นเครื่องเคียงธรรมดาและทำอร่อยกว่าด้วยไม่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะแต่อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะแล้ว
อืม
อืม
ก็แล้วก็ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นชีสก็รู้สึกว่าเฉยๆอ่ะ
ใช่อันนี้ก็เฉยๆเหมือนกัน
มันก็แค่มีชีสเข้ามาแล้วก็มีข้าวโพดแค่นั้นเองอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรก็เหมือนไข่ตุ๋นทั่วไป
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ <laughs> ชอบความเสริม แล้วก็อะไรนะกิมจิเจ็ดอะไรนะเจ็ดวัน
เจ็ดเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีอร่อยนะ
อ๋อเจ็ดนาทีเออ กิมจิอร่อยอร่อยเป็นก็เหมือนมันก็คือแกงกิมจิเต้าหู้นั่นแหละ
อันนี้อร่อย อืม
นะแต่เขาทำให้ดูมีกิมมิคก็คือเอากิมจิมาเป็นก้อนๆเลยแล้วค่อยมาตัดตัดตัดในหม้อเอานะครับ
อืม
นะคลุกข้าวกินอร่อยอ่าต่อไปเป็นหมูส่วนหมูเนี่ยหมักซอสพริกเนี่ยอร่อยเป็นมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
อืม
นะแต่ถามว่ามันนุ่มไหมมันไม่นุ่มรู้สึกว่ามันแข็ง
อืม
เออแล้วก็ สามชั้นสามชั้นธรรมดา plain ๆเลยดีอันนี้คือดีนะครับสามชั้นเพราะ
สามชั้นอร่อยนะ
ของฉันอร่อย
ว่า สามชั้นมันมีมันเยอะเนอะแล้วมันก็ทำให้หมูมีความนุ่ม
แล้วมันก็ แล้วเวลาทอดมันเหมือนแบบกรอบๆข้างนอกนิดนึงมี texture เออ
อ่ามันจะกรอบนอกนิดนึงใช่แล้วก็มีกลิ่นแบบว่าเกรียมๆนิดนึงหอมอร่อยครับ
อ่า
อืม
แล้วก็
อันนั้นดีสุดในร้าน
จริง <laughs> แล้วก็คอหมูนะครับคอหมูจริงๆอ่ะคอหมูที่เคยกินมามันต้องเคี้ยวแล้วก็กรึบมีความกรึบของมันที่แทรกอยู่นะครับแต่นี่ไม่มีความกรึบเลยนะครับมันแบบ
ยกให้เป็น the best ของอันนี้ ความกรึบมันต้องมีความกรึบ แล้วก็เป็นคอหมูปกติแบบมันก็
เหนียวเหนียว
plain ๆอ่ะเนาะ
เออมันเหนียวเหนียวอ่ะมันไม่มีความกรึบแล้วก็
อืม
เอ่อคอแล้วก็มีอะไรนะซี่โครงที่เป็นหมักใช่ไหม
ซี่โครงแล้วก็สันนอก
ซี่โครงหมักซี่โครงหมักเนี่ยก็เฉยๆอ่ะรู้สึกว่ามันหมักแล้วก็ใส่พริกไทยแค่นั้นเองอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็มันไม่ได้มีความนุ่มเข้ามาปกติแล้วหมูหมักอะมันควรจะมีความนุ่มมากกว่านี้
ครับ ครับผม
อืม
เออนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น
สัน สันนอกหรือสันใน
อ่าสันนอกสันนอกไอ้สันคอสันคอ
เออ อันนั้นคือสันคอเหรอ
สันคอที่เป็นชิ้นเออก็สันคอก็จะมีมันปนอยู่เนะมันก็จะมีความนุ่มเพิ่มเข้ามานะครับนะแล้วก็เป็นหมูที่ plain อีกแล้วที่เรารู้สึกว่ามันอร่อยกว่าหมูที่มันหมัก นะ
ใช่ถ้าหมูหมู plain อ่ะอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะอันนั้นอ่ะสีส้มๆอ่ะ
เออ น้ำจิ้มซัมจัง
อ่ะซัมจังเขาที่นี่อร่อยนะ
จำจัง
เออนะแต่บ้านแต่ซัมจังที่นี่ก็คือมันคือซัมจังธรรมดาเลยเว้ยที่ไม่ได้ปรุงตักมาจากกระปุกเลยอย่างนั้นนะฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น
อ๋อเหรออันนี้คือไม่ปรุงเลยเลยเหรอ
เออฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเออ
เออ
แต่นะฮะเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมนะถามว่าคุ้มค่ากับการรอวันนี้หรือเปล่านะครับกับ
ไม่คุ้ม
แกต้องเอาใหม่ เอาอย่างไรนะครับเราคุ้มค่ากับการรอวันนี้หรือเปล่ากับรสชาติและทุกอย่างนะครับหนึ่งสองสามไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
<laughs> ไม่คุ้มค่ากับการรอนะครับใครจะมารอก็เออรอให้ความฮิตของเขานะครับลดลงก่อนแล้วค่อยมาทานก็จะดีกว่านะครับผมนะ
ใช่ครับ
แล้วก็
ไปทานร้านอื่นอร่อยกว่า
อุ้ยจ้ะแกอย่าฟันธงอย่างนั้นแกแก
ไม่ไม่ใช่ไปทานร้านอื่นอร่อยกว่าร้านนี้อร่อยแต่ว่าไม่ต้องรอไปทานจะพูดว่าไปทานร้านอื่นที่ไม่ต้องรอดีกว่า
เออถ้าไม่ต้องรอดีกว่า
ไม่แต่ว่าร้านก็เหมือนเจ้าของร้านก็มีความใส่ใจใน detail ก็คือรู้ว่าร้านอ่ะเป็นร้านปิ้งย่างลูกค้าแบบกินแล้วมันจะต้องแบบมีกลิ่นหมูใช่ไหม
อ่า
ตรงเคาน์เตอร์ที่คิดเงินนะคะเขาจะมีสเปรย์ฉีดเสื้อให้ให้ลูกค้าแบบฉีดดับกลิ่น
อื ม มาเดินห้าง
อ๋อที่ดับ
หมูออก
ต่อ
กลิ่น
ใช่แล้วเดินห้างต่อได้อย่างมั่นใจ
อ๋อ อ๋อโอเค
ถูกต้องแล้วก็
อันนี้ต้องชื่นชมเขานะเพราะว่า
ก็ดี อ่าข้อนี้ก็ชื่นชม
ร้านปิ้งย่างในไทยอ่ะมันไม่ค่อยจะมีเออยังไม่มีแบบนี้แต่ไออย่างต่างประเทศที่ญี่ปุ่นอ่ะเราจะเห็นทุกร้านอยู่
ยังจะไม่มีเออ ใช่เห็นประจำเลย
อ่
แล้ว
ที่เป็นอย่างนี้
า
เออแต่เราอะเพิ่งมาเห็นกับร้านนี้ก็ต้องเออชื่นชมว่าแบบ
อ่าชื่นชมอ่าชื่นชม
เหมือนร้านเขาก็ใส่ใจลูกค้าค่ะอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เป็นความคิดที่ดีร้านอื่นต้องทำนะอย่างเงี้ย
อ่า โอเค โอเคนะขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะวันนี้นะครับทุกคนมาร่วมทานกันนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่กับครั้งหน้าใน in the MIX online นะครับบ๊ายบา
ครับบ๊ายบาย
ย